ฟลอเรนติโน
First blood.
จงสยบแก่ข้า
An enemy has.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
You have Your team has destroyed a tower. You have
คือผู้พิสูจพันธนาการ
An enemy has.
อสูรพันธนาการ
You have defeated an
สวัสดีครับ นี่ก็อยู่กับช่อง TERKK นะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นฮีโร่ที่ชื่อว่า Arum กันนะครับ แล้วนี่ก็เป็นเซตไอเทม rune แล้วก็พลังแฝงนะครับ สามารถจัดตามได้เลยครับ เราไปรับชมเกมกันเลยครับ
จงต้อนรับการกลับมาของข้า ปราบศัตรูให้สิ้น
เมื่อแสงแกร่งกล้า
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ความมืดจะดับสูญ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เดี๋ยวช่วยฟาร์มป่าก่อนครับ
ข้าดูแลตัวเองได้ คนที่สี่ ฮ่า ฮ่า ข้าคือผู้พิทักษ์วัฏจักรชีวิต
เราขึ้นมาช่วยบนแล้วละฟลอเรนฟลอเรนฟลอเรน เพื่อนโดนแล้ว รอดไหมน่ะ รอดอยู่ รอดอยู่รอดอยู่
โจมตี ฟลอเรนติโน
เอาได้ไหม เออ แรด สวย
Blood.
ถอยก่อน
ทุกสรรพสิ่งหวนคืนสู่สมดุล
ฟอเรนจะเอาเหรอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
ข้าจะปลดเปลื้องพันธนาการทั้งปวง
ศัตรูกำลังโจมตี Dark Slayer
ระวัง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  เขาได้ดาร์กละสวย
จงสยบแก่ข้า
ใช่ไหม เออยิงยิงยิง
An enemy has been defeated.
สวย ได้ปะ
An enemy has been defeated.
แรดแรดระวังแรด
An ally has been defeated. Double kill. An enemy has been defeated.
แรด เอาไหม ถอยกันไหมนะ
ข้าดูแลตัวเองได้คชสีห์
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ขาป้อมเลยไงเยอะเกิน
คชสีห์คำราม
An enemy has been defeated.
เมื่อแสงแกร่งกล้าความมืดจะดับสูญ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ระวังไอ้ป่าหรือเปล่า
An enemy has been defeated.
สวยแพนด้า
ทุกสรรพสิ่ง
เอ้ยแครี่โดน
หวนคืนสู่สมดุล
เฮ้ยรอดไหมนะ
อสูรพันธนาการ
เออ โอ้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอ้ยโหแรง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  ช่วยด้วย
You have been defeated.
เอ
An enemy has been defeated.
อ พอดี ตาย เอา
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เรียบร้อย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
Double kill.
ฟอเรนสู้ไม่ได้หรอเฮ้ย <laughs> สู้ได้นี่หว่า
วัฏจักร
Shut down.
แม็กแมนน่ากลัวจังวะ
ข้าคือผู้พิทักษ์วัฏจักรชีวิต
โจมตี
แรด
An enemy has been defeated.
รอดไหมนะไม่น่ารอด
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว เอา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  ไหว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  แบ็กแมน
An enemy has been defeated. You have been defeated.
Nice assist. Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Slayer has been defeated.
ไม่ได้ดาร์กมา
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Enemy ultimate.
แบ็กแมนนี่ล้วงดีจริงๆเลย ล่างดีกว่า เฮ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
ระวังแรดนะ
ข้าดูแลตัวเองได้
โจมตี ถอย
An ally has been defeated.
หมดแล้วมั้งเทล
Your tower has been destroyed.
ถอยถอยเทลถอย
An enemy has been defeated.
รอดอยู่รอดอยู่ถอยดิถอยรอดก็ถอย
Enemy onslaught.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กลางก็โดนอีกเพื่อนไปไหนหมดแล้วน่ะ ลำ
Dragon has been defeated.
เมื่อแสงแกร่งกล้า
เออ โอ้ยเกือบตาย
ความมืดจะดับสูญ
ดูดี ฟิกเกอร์จับดีไหมนะ
An enemy has been defeated.
เฮ้ย ลองแบ็กแมนนะเฮ้ย
ระวังป้อมเราด้วย
โอ้นี่ไง
Bloodbath.
เอาดีเอาดีเอาดีโอ้โหจับฟรีแล้วอ๋อฟิกเกอร์ว่าวโอทีม เออยิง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 
Your team has destroyed a tower.
ถอย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาล่างกันไหม
Ultimate! Your tower has been destroyed.
ข้าคือผู้พิทักษ์วัฏจักรชีวิต
Your team has destroyed a tower.
ซอย โคตรไว ไปไปไป มังกรมังกร
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An enemy has been defeated. Holy Dragon has been
พลังอสูรดิฉัน
สวยงาม
แข็งแกร่ง
ได้ไหมแค่นี้อ่ะ
An ally has been defeated.
โอ้ โหแรก
An enemy has been defeated.
ระวังป้อมเราด้วย
ขอเลือดหน่อย
Enemy dominating.
ร้อยตาย จับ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 
Shut down. Nice assisting.
ฟอร์เรนฟอร์เรนระวัง
นี่คือลูกศรของฉัน
รู้สึกเยอะละเยอะละเยอะละเยอะเกินไปละเอาดิ
You have defeated an enemy.
แหลม
An enemy has been defeated.
ได้ไหมได้ไหมฟอร์เรนมา
Back.
โอ้ยยิงดิยิงดิยิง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 
Destroyed a tower.
โอ้โหเกือบตาย
You have defeated an enemy.
ระวังป้อมเราด้วย
Nice assist.
ข้าดูแลตัวเองได้
Your team has destroyed a tower.
ลาก่อน
Shut down. Enemy double kill. An enemy has been defeated.
โจมตี
Ace.
คนด้วยได้ไหมนะ
Your team has destroyed a tower. Executed.
อะไรอ่ะโดนอะไรฆ่า
ระวัง Dark Slayer ให้ที
วัฏจักรเริ่มขึ้นอีกครั้ง
แพนด้าทำอะไรเมื่อกี้
คุ้มกันค่ะ
รวมตัว
เมื่อแสงแกร่งกล้า
อยากได้ดาร์คสเลเยอร์
ความมืดจะดับสูญ
โจมตี โจมตี Dark Slayer
แมนแบ็กแมนโดนแน่เลย
ข้าคือผู้พิสูจน์พันธนาการ
ร้อย
An enemy has been defeated.
เรียบร้อยพอเล่นให้ทำไรโอ้โหแบ็กแมนได้
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Double kill.
เฮ้ยลำ
An ally has been defeated.
เรียบร้อยตาย
Triple kill.
Lightning strike!
จบได้นะ
รับไปซะ
ยิงบ้านดิยิงบ้านดิ
จงสยบแก่ข้า
โหไม่มีคีบอีก ถอยเถอะถอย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 
คชสีห์คำราม
Onslaught.
เอาไม่ลงอ่ะ
ข้าจะ
นี่ไง
Shut down.
การทั้งปวง
เหลือ600นิดเดียวเอง
An ally has been defeated.
เลน ไม่น่ารอด
Ultimate.
อันนี้เอาลุมเลย
You have been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้โห
An ally has been defeated.
โดนสวนมะเนี่ย
Enemy double kill.
ชิบหายละ
Aced.
ตายหมดเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เทล
Your tower has been destroyed.
รอดรอดรอด โอ้รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ระวังนะ ไม่ไม่ไม่
Enemy onslaught.
วัฏจักร
Shut down.
เริ่มขึ้นอีกครั้ง
เอ๊ะเห็นล่าง
Your tower has been destroyed.
ฮ่า ข้าดูแลตัวเองได้คชสีห์ อ้า
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
เมื่อแสงแกร่งกล้า
An ally has
ขอโทษขอโทษ
ความ
been
ไม่ได้อยู่ด้วย
มืดจะดับ
defeated.
แย่ละ
Enemy double kill.
ถอย ถอย
แล้วถอยแล้วถอยแล้ว
ฮ่า
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ทุกสรรพสิ่ง หวนคืนสู่สมดุล
เอาสิ มาขึ้นเลยหน่อยคลิปใหญ่น่ะ ไม่ทันหรอกมั้งดัก
โจมตี Dark Slayer
ทำเพื่ออะไรครับเนี่ย
ข้าจะปลดเปลื้องพันธนาการ
รวมตัว
เป็น10เลย ไม่ใช่คลิปพี่คลิป
ฮ่า
แมนแบ็กแมน อยู่ไหม ไม่เจอ
Dark Slayer ยังไม่เกิด เคลียร์ creep เลนมังกรที Dark Slayer ยังไม่เกิด
มา เอา เออ ได้แค่นี้แล้ว ออกก่อนแล้ว
An
สวย สอง
defeated.
ไปตาม เออ ต้องจบแล้วแหละ
Double kill.
โจมตี
เอาดี เออ ตีเลย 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 แทงให้อยู่ ตาย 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 สวย โอเคครับ แล้วก็จบแล้วนะครับ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ